อู้ตัวนี้
ฮะ
อู้สาคือยาวดีนะครับแม่
สาเขาทฤษฎีใหม่นำเพิ่น
อ๋อสาทฤษฎีใหม่บ่ครับ แม่ครับแล้ว สุดท้ายนะครับ อีหยังคือแรงบันดาลใจที่จะให้อีแม่นี่มาเฮ็ดแบบนี้ครับแม่
ตรงนี้บ่
ครับ
ก็เคยได้ไปอบรมอยู่โคกหนองนาอยู่อัน เครื่องในนั่นนะวังอ้อนั่น
อืมครับ
แต่ว่าจริงๆก็อยากเฮ็ดดนแล้วเพราะว่าปลูกข้าวมามัน บ่งาม
ครับผม
ข้าวบ่งามมันก็ข้าวบ่เป็นราคานำเนาะ
ครับ
ข้าวบ่งามก็เลยอยาก
อืม
คิดว่าถ้าบ่เฮ็ดมันก็คือสิเป็นตอเฟียงไปจนตลอดชีวิตชั่วลูกชั่วหลานนั่นนะ
ครับ
ตัวนี้อย่างขี้ร้ายมันก็สิมีกกไม้ใหญ่เสริมขึ้นมาพอเราได้กินนั่นนะ
ครับผม
เฮ็ด
ซุมื้อนี้มีความสุขบ่ครับแม่
ห่วยมีเรือนสองหลังกับปลาถิ่มเบิดนั่นแหละมาอยู่ตูบ
โอ้ ปานนั้นบ่ครับแม่ โอ้
ก็มาอยู่ตูบนี่แหละ
สิมาอยู่แบบง่ายๆเลย
แม่น
บ่ต้องคิดหยังบ่ต้องสนนำไผเลย
เออ
อยู่นี่ก็สบายใจดีแม่นบ่ครับแม่
คนมาบ้าเบิดถีบนั่นแหละ
เอ้าบ่ครับโอ้เขาก็ว่าคือกันบ่ครับ
ถิ่มเรือนสองหลังมาอยู่กระท่อมน้อยเป็นบ้าบ่เขาจะว่า
ครับ โอ้ครับ
แต่มันก็สงบมันมีความสุขบ่ต้องวุ่นวายกับผู้ใด
ครับผม
คือเราก็ได้ซื้อแต่แนวมันเราบ่มีนั่นนะ
ครับ
ก็ได้ซื้ออยู่แต่ว่ามันก็มีของเราก็ได้กินไปนำ
ครับ
ใครก็ซื้อเบิดนั่นนะ
เอามาอยู่จั่งซี้อยู่กระท่อมจั่งซี้ แล้วรายได้หลักๆหรือบ่รายได้เสริมนี่ได้มาจากหยังแหน่ครับแม่
ก็เฮ็ดสบู่เหลว
อ๋อเฮ็ดผลิตภัณฑ์เป็นของเจ้าของนำบ่ครับ
แม่นเขาวิสาหกิจชุมชนนำน้องเพิ่นล่ะ
สบู่บ่ครับสบู่เหลว
สบู่น้ำผึ้ง
โอ้ยม่วนนี่ก็เฮ็ดเองเบิดเลยคือกัน
แม่นใส่น้ำผึ้งแบบหลายเลย น้ำผึ้งอยู่ห้างบ้านเรานี่
อ๋อครับ ครับ ก็มีหยังแหน่ครับอยู่ในนี้
มีแชมพูมะกรูดผสมดอกอัญชันแบบเข้มข้น
โอ้แบบเข้มข้น
แม่นเฮ็ดเองขวดนั่นละส่งไปนั่น
อ๋อก็ รายได้เสริมขึ้นมาใน
แม่น
ครอบครัวเนาะครับเนาะแม่เนาะ
แม่นก็อย่างขี้ร้ายเราก็บ่ได้ซื้อใช้ก็เฮ็ดใช้เอง
โอ้เฮ็ดใช้เอง
แม่น
รายจ่ายในส่วนนี้เราตัดออกไปเลย
ซันไลต์ก็เฮ็ดใช้เอง
เอ้าแม่นบ่ครับ
น้ำยาปรับผ้านุ่มก็เฮ็ดเอง
ฮ้วยบ่มีหยังต้องซื้อตัวแต่ซื้อแต่เกลืออีหลีตัวนี้
<laughs>
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องมาพอกันกับบ่าวฉลามทองเนตรนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวฉลามจะพามาเบิ่งสวนงามๆนะครับเป็นสวนผสมผสานนะครับ หลังจากฤดูฝน สิ้นสุดนะครับพี่น้องสวนเพิ่นก็ยังเขียวงามคือเก่านะครับก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับอีแม่เพิ่นก่อนเนาะแม่ครับสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
แม่ครับแนะนำตัวนะครับ
แม่เข็มพรจ้า
แม่เข็มเนาะครับเนาะ
แม่น
แม่เข็มพรอยู่นี่พิกัดอยู่ไสครับแม่
แก้งเหนือจ้ะ
บ้านแก้งเหนือ
แม่นตำบลแก้งเหนือ
ครับผม อำเภอ
อำเภอเขมราฐ
เขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบล
นะครับเนาะ
แม่น
ตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
51 ปี
51 ปีเป็นพื้นที่ที่เฮาเฮ็ดสวนผสมผสานนี่จักไร่ครับ
6 ไร่กว่าๆแม่น
6 ไร่กว่าๆเลย มีหลากหลายอย่างบ่ครับแม่อยู่นี่
มีหลายอย่างอยู่
อ๋ออีแม่พายางไปรับชมนะครับ
ปะ
โอ้นี่กล้วยอีหยังครับแม่นี่คือหวีใหญ่แท้ครับ
กล้วยหอม
หอมหยังครับนี่
หอมบ้านเฮาแต่พ่อแต่แม่นะ
อ๋อหอมเขียวนี่บ่ครับแม่
แม่นหอมเขียว
เฮ็ดมาโดนปานใดแล้วครับแม่
11 เดือนกว่า
เอ้าบ่ทันถึงปีอยู่บ่ครับนี่
บ่
โอ้คือเฮ็ดได้งามนะครับ
เดี๋ยวบ่หาแนวมาอันส่วนกบเบิ่งเนาะมันอยู่บ่
ครับผม วันนี้ผมเห็นเป็นกล้วยหลักๆเป็นกล้วยพันธุ์อีหยังครับแม่
บ้านเฮากล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าบ้านเฮาเลย
แม่น
โอ้กำลังออกเครือด้วยเนาะแม่เนาะ
แม่นโอ้ยบ่อยู่เลยนะเหลือแต่เดียว
เหลือตัวเดียว อ๋อเขาสิลงไปทั้งลุ่มเบิดเนาะแม่เนาะ
เออสงสัยจะไปหม่มพุ่น
อ๋อตัวนี้คือเขาจะเริ่มจำศีลบ่ครับแม่
แม่น
เป็นบ่อกบแหล่งอาหารบ่ครับนี่
แม่น
เลี้ยงไว้ในคลองเลย
มาเบิ่งพี่ก็ได้เทื่อมี
โอ้ครับผม โอ้งามแฮงครับพี่น้อง เขียวเลยครับ ผลผลิตนี่เริ่มออกแล้วบ่ครับแม่
เอาเด้ ขายเป็นเกือบ30เครือแล้วเด้เด็กน้อยเอาไปทอดขาย
อ๋อเอาไปเฮ็ดขนมขายแล้ว
กล้วยแขกแม่น
ครับ
เด้พุ่น นะ
อ๋อตัวนี้เขาก็สิเอาไปเพาะเองบ่ครับแม่
น่าจะว่าน่าจะแม่น
เอาไปขยายพันธุ์เองเนาะครับเนาะ
แม่น
เฮาเลี้ยงหลายปานใดครับแม่อยู่นี่
เลี้ยงอันบ่มีเนาะตัวนี้เนาะ
ครับเขาลงไปอยู่
เลี้ยง
<laughs> ลุมไปแล้วผมว่า
อัน800ตัวหั่นแหละจักสิเหลือส่ำใดแล้ว
อ๋อเขาก็จับกินจับขายคือกันบ่ครับแม่
ก็มีแต่กินบ่ค่อยขาย
<laughs> แบบพึ่งพาเจ้าของไปซะก่อนเนาะแม่เนาะ
แม่นบ่ค่อยขายดอก
ครับผม
แต่ว่าใต้ต้นกล้วยก็สิมีพวกมักละมุดนี่ล่ะพวก
อ๋อมีละมุด
ละมุด
ไม้ผลก็มีแม่นบ่ครับแม่
แม่น
ที่ แซมๆกันไว้
ก็สิมีมักม่วง
บักม่วงเป็นพันธุ์หยังครับ
ตัวนี้มันเป็นพันธุ์อิหยังฮะสีม่วงอะนะ ตัวนั้นมันจะ3ฤดู
R2E2 นี่บ่ครับแม่
เออตัวนั้นจะ3ฤดู
โอ้
ไปเบิ่งมุมพุ่นปะ
ครับ
จังมีหมากไฟอีหยังนำ
เป็นกล้วยน้ำว้าเนาะครับเนาะเฮ็ดได้11เดือนนะครับพี่น้อง
แม่น 11 เดือนกว่าๆ
ครับผม กตีใส่เก็บ1 ปีแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่นเกือบ1 ปีหั่นล่ะ
โอ้กล้วยเพิ่นกำลังงามเลยครับ
ก็ได้
<laughs> กำลังออกผลผลิตครับพี่น้อง อีหยังครับคือเฮ็ดเมื่อก่อนนี่พื้นที่หม่องนี้มันเป็นที่นาบ่ครับนี่
มัน เฮ็ดนา แม่น
อ๋อที่นา
มันก็ดำนาแล้วมันก็บ่ค่อยงาม
ครับ
มันโนน
อ๋อก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ต้องมาเฮ็ด
แม่น
เป็นส่วนผสมผสานเลย
แม่นตัวนี้ก็บักนาว
โอ้ บักนาวพืชผักสวนครัวก็อยู่ในนี่เบิดที่สังครับแม่
แม่น
ปาดพี่น้อง
นี่มักไฟมันถืกดินดากงามงาม
โอ้บักไฟ
มักไฟ
ครับไม้ผลไม้ยืนต้น
แม่นเทื่
เอามาแซม
อกล้วยเบิดอายุมันก็สิเหลือม่วนนี่
โอ้เขาตั้งใจไว้เฮ็ดจังซั่นแม่นบ่ครับแม่เป็นสวนผลไม้ผสมผสานเนาะครับเนาะ
แม่นตั้งใจเฮ็ดแนวซั้น แม่น
แต่ว่ากล้วยนี่เอามาเป็นพี่เลี้ยงเขาก่อน
แม่นตัวนี้มักสีดา
โอ้พันธุ์หยังล่ะครับแม่นี่
พันธุ์ <laughs> อิหยังเออแม่น
กิมจูบ่ครับนี่ กิมจูนะครับพี่น้อง
ตัวนี้มักเงาะนี่
เอาเงาะกับปลูกได้คือกันบ่ครับ
เอาอยู่ฟังเคนเขาเจ้าได้กินโดนแล้ว
เอ้าบ่ครับ
เออ
โอ
เห็นเขาเจ้าเห็นได้ผลแล้วจังว่ามาปลูกนี่
้ ครับในหนองสานี่ครับเลี้ยงปลาหยังครับนี่
ปลานิลปลาดุก
ปลานิลปลาดุก
แม่น
ก็ขุดเหมือนเป็นหนองเล็กๆเนาะครับแม่
แม่น
ไว้กักเก็บน้ำนะครับพักน้ำพี่น้อง
ตัวนี้ ไฟ
โอ้ปลูกยางละต้นสองต้นบ่ครับหรือว่าปลูกหลายอยู่ครับแม่
ผสมผสานไปเรื่อยๆอย่างละเล็กละน้อย
ไปเรื่อยๆเลย ครับ
อย่างละเล็กละน้อย
บักม่วงกำลังออกช่อดอกแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้เพิ่นเฮ็ดดีแฮงครับพี่น้อง พวกพืชผักผลไม้ก็เอามาไว้ในพื้นที่เดียวกันเลยเนาะแม่เนาะ
แม่นเทื่อกล้วยเบิดอายุก็สิม่วนนี่แหละขึ้นนี่
ครับ
มักมี
ขนุนนะครับบักมี่ แต่ละอย่างนี่เฮาก็ค่อยๆเอามาปลูกทีละเล็กละน้อยบ่ครับแม่
แม่น ค่อยปลูกเทื่อละ9ต้น10ต้นเทื่อละ4ต้น5ต้น
พอเฮามีทุนก็ค่อยๆขยายมาเรื่อยๆ
ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยเงินบ่มีนะว่าง่ายๆ
<laughs> มาบ่ได้แบบว่า เอามาเฮ็ดทีเดียวเนาะแม่เนาะ
แม่นเฮ็ด
ค่อยๆทำไปนะครับพี่น้อง
ค่อยๆเฮ็ดไปสีดา
โอ้แต่ว่ากล้วยอีแม่งามแฮงครับพี่น้อง
สีดา
อีแม่ขายหนอมันนำอยู่บ่ครับนี่
ขายอยู่
ขายหนอละจักบาทครับแม่
มาขุดเอาเองก็หาหน่อร้อยนี่ละ
หาหนอร้อย
เออ
บาท
4หน่อร้อย 5หน่อร้อยนี่ละ
พูดได้ ครับ หนอแบบงามๆเลยเนาะแม่เนาะ
แบบงาม
ผู้ใดอยากได้เอาไปปลูกก็มาติดต่ออีแม่ได้เด้อครับ
ไฟ
โอ้เพิ่นเฮ็ดดีแฮง
แต่ว่าหมากไฟมันมักดินแนวสิแห้งเด้
เอ้าแม่นบ่ครับดินนี่เป็นดินประเภทจังไดครับแม่
แม่น ดินเหนียวหินแห่
ดินเหนียวหินแห่
ดินดากหินแห่แล้วนะบ้านเฮานั่น ดินดากหินแห่
อ๋อ เป็นดินหินแห่ดิน ก้นสระจังซี่บ่ครับแม่ ได้บ่ครับ
มันเป็นได้เบิดนั่นล่ะแต่ว่ามันหันไข่กว่าดินทรายตัวนี้หมากลิ้นจี่นี่
ครับ โอ้มีไม้ผลทุกอย่างเลยเด้อครับแม่นี่
หมากลิ้นจี่ตัวนี้
โดยมีต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ
แม่น
โอ้
ไปมุมมันก็ได้ไปเบิ่งกกมักท่าน
ครับ ว้ายอยู่ในนี่มีทุกอย่างอีหลีตัวครับนี่
นี่
โอ้งามแฮงครับ
อย่างละเล็กละน้อยผสมกันไป
ครับแล้วหน้าแล้งนี่เฮาใส่ระบบน้ำจังไดครับแม่กล้วยอีแม่คือเขียวดีแท้ครับ
ตอนยังใส่สายยางใดลากเอาอยู่ลากโหดเอา
อ๋อลากสายหดเอาอยู่
แม่น
โอ้กล้วยนี่เฮาปลูกจักต้นครับพอสิจำได้บ่ครับ
400กว่า
400กว่ากอ
แม่นเพราะว่ากับอยู่ใต้นั่นนำ
ปาด ปลูก ให้เขา คุมพื้นที่เนาะครับแม่เนาะเป็นพี่เลี้ยง
แม่น ได้ขายน้ำเถินแหละ ตัวนี้ก็บ่ทันตึง
โอ้เป็นพันธุ์หยังครับแม่ขอบคุณครับ
สามรส
โอ้บักท่านสามรสครับพี่น้อง
แต่บ่ทันนั่นดอกเก็บกินไปนำสิเบิดล่ะ
<laughs> เก็บกินไปนะ
<laughs>
เขาปลูก ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดนี่เขาก็ปลูกมันก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วแม่นบ่ครับแม่
แม่นเห็นก็แซมไปนำ ปลูกไปนำแซมไปนำ
เพราะว่าเขาก็เป็นแบบอันตอนเนาะครับเนาะทาบกิ่งมา
แม่น
ก็เป็นหน่วยเร็วโอ้ขอบคุณครับแม่ มีแต่หน่วยงามๆครับพี่น้อง
มันใสสะคักซำอะซิมเบิ่งโลด
อ๋อครับ โอ้ทางนั้นก็มีไม้ป่าบ่ครับฟังทางพุ่น
ม่อนนี่ก็ แม่นต้นสัก
โอ้ทางคู่นะครับเนาะรอบแดนแม่นบ่ครับแม่
แม่น
รอบแดนทางพุ่นจะเป็นพวก ไม้ป่าไว้เก็บเห็ดเนาะแม่เนาะไว้จะใส่ไม้นำ <laughs> โอ้
ลงไปเบิ่งทางก่อนเนาะ
ครับ งานคุยกันไปเรื่อยๆนี่แหละแม่
<laughs> พี่กกมะกอกอยู่ฝั่งนั้นเป็นหน่วยแล้วนี่กกมะกอก
บักกอกน้ำก็มีครับ
แม่น
โอ้เฮ็ดดีแฮงครับ บันฝุ่นปุ๋ยที่เฮาใส่นี่เป็นแบบลักษณะแบบใดครับแม่
ก็ใส่อันนั้นนำอยู่ปุ๋ยคอกนำก็อันนั้นปนเปืออยู่
ครับ
ปนกันแน่อยู่ตัวเคก็ได้
อัน อินทรีย์เคมีเนาะครับเนาะ
แม่น
ใส่ให้มันอยู่ในอัตราส่วนที่พอดีพอเหมาะแม่นบ่ครับแม่
แม่น
บ่ได้เคมี 100% นะครับพี่น้อง
บ่ใส่ส่วนมากจะเป็นปุ๋ยคอกหลาย
โอ้ครับ
ตัวนี้เลี้ยงบักหอยเชอรี่ม่อนนี่
โอ้เลี้ยงหอยบ่ครับบ่เลี้ยงหอยบ่ครับแม่นี่
แม่น
หอยเชอรี่ พันธุ์ใดครับพื้นบ้านหรือว่าสีทองครับ
พื้นบ้าน พื้นบ้านสีทองอยู่พุ่นแต่ว่ามันน้ำดำมันอันนั้น
โอ้ ครับ
เห็นบ่ล่ะนั่น
เห็นครับแม่ เลี้ยงก็เริ่มเลี้ยงซ้ำตั้งแต่ตอนเฮาเริ่มเฮ็ดเลยบ่ครับแม่นี่
ช่วงมีน้ำช่วงหน้าฝน
อ๋อแล้วน้ำเฮานี่อยู่ฮอดนาแล้งบ่ครับแม่วิดแล้งบ่
ว่าสิเอา <laughs> ว่าสิใช้แบบโซลาร์เซลล์หั้นแหละมันบ่ทันอัน
อ๋อเฮาสิเติมน้ำ
แม่นจั่งสิเติมน้ำเอา
เพราะว่าเฮาเพิ่งขุดปีแรกน้ำมันบ่ทันอยู่นะแม่เนาะ
แม่น มันก็เริ่มเฮ็ดปีแรก
อ๋อ เพิ่งเฮ็ดปีแรกแต่ว่าเฮ็ดได้ดีแฮงครับพี่น้อง <laughs> แบบเห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะแม่เนาะเห็นแนวเขียวๆแล้ว เห็นความอุดมสมบูรณ์เริ่มเกิดขึ้นแล้วครับพี่น้อง บันกล้วยจังสีเขาตัดแต่งกิ่งอยู่บ่ครับแม่
แต่งใบออกหน่อยหนึ่ง
ครับ
บ่ได้นั่นหลาย นี่ต้นสักปลูกบ่ทันพอปีเด้นี่แนม
โอ้เขาก็ใหญ่เร็วเนาะแม่เนาะ
ใหญ่เร็วเด้
ท่วมหัวแล้วครับพี่น้อง
บ่ทันพอปีเด้
ครับ ซื้อมาต้นละ5 บาท10 บาทเนาะแม่เนาะมาปลูกฟังทิ้มไว้
พระครูเพิ่นพาไปเอาอันผู้เฒ่าเพิ่นกล้าไว้เพิ่นเอาให้
<laughs>
<laughs>
โอ้ถ้าแม่นซื้อก็บ่แพงเนาะครับไม้ป่า
แม่น แต่ว่ากกฮอกกะนี่นี่ที่มันสิงามเร็วนี่เด้นี่
กะเอง ก็ได้ โอ้มาฮอกกานี
ฮอกกะนี่นี่แต่ว่าอยู่พุ่นน่ะมันสิท่วมหัวเลยนะ
โอ
มั้นสิงาม
สัดขึ้นเลยเนาะแม่เนาะ
งามงามเร็วซัดขึ้นวืดๆโลดนี่กกฮอกกะนี่
แห้งถึกดินใหม่
แม่น
คลองนี่เขาจกล้อมรอบเบิดเลยแม่นบ่ครับแม่
นี่แหละไปนี่แหละ
โอ้ยบักเงาะ
ตัวนี้บักเงาะนี่
ปลูกบักเงาะพวกไม้ผลนี่ย่างแล้วจักต้นครับแม่
อย่างละ9 ต้น 10 ต้นคอยเอาลงไปนำเรื่อยๆแม่นคอยเอาลงไปนำเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ โอ้ย พื้นที่เพิ่นก็สะอาดสะอ้านดีเด้อครับพี่น้อง <laughs> โอ้เงาะ
นี่ก็มะเงาะ
แต่งามๆเลยครับพี่น้องเขาได้อยู่ห่มก่อนเนาะครับแม่เนาะ
ไฟแม่น
มีพี่เลี้ยงอยู่
ได้กินย้อนตัวนี้แหละนี่
ครับ
เอาไปทอดเล็กน้อยไปทอดขาย
ครับผม บัดนี้ก็กล้วยนี่เขาได้ตัดแต่งกิ่งอีหยังมันอยู่บ่ครับแม่
แต่งเล็กๆน้อยๆถ้ายามมันอันนั้นนะ
อ๋อถ้าใบมันเหลืองเกินไปบ่ครับ
คันใบมันเหลืองก็จังแต่ง
โอ้ เบิ่งดีครับพี่น้อง เป็นตาอ่อนซ้อนน้ำอีแม่เพิ่นแฮง
<laughs> กกไฟมักไฟมันสิมักดินแนวนี่
ครับปลูกนี่ขึ้นเร็วเนาะแม่เนาะ
แม่นพี่มาเขียบนั่นยังขาดน้ำอยู่
ครับ
กำลังถ่าน้ำช่วงนี้
บัดนี้กี่วันครับเขาหดแม่จังได้หดนี่
4-5 มื้อ
4-5 มื้อ
ก็ลากไปแต่ละมุมนะ
อ๋อทีละโซนแม่นบ่ครับแม่
<laughs> แต่ละโซน เสียโซนพร้อมกันก็บ่ได้มันสิตาย
<laughs>
<laughs> เจ้าของผู้หดสิเป็นแนวอื่น
ครับ โอ้เบิ่งดีครับงามดีแฮง บานนี้อีแม่ก็ใส่หลักการคือว่าเอาเฟืองแม่นบ่ครับ
เอาเฟืองมาโขกแม่น
มาคุ้มโคน เพื่อยืดอายุการหดน้ำออกไปได้อีก ประมาณ 2-3 มื้อหรือบ่1 อาทิตย์จังมาหดแม่นบ่ครับแม่
แม่น นี่ก็ฮอกกะนี่นี่
มีแต่งามๆเลยครับพี่น้อง
เขียบ ตัวนี้กล้วยหอม
ครับ
ลัดลงไปพุ่นบ่ไปเบิ่งหม่องเลี้ยงบักหอย
ครับครับ ครับผม
กระท่อมตัวนี้
โอ้กระท่อม <laughs> กระท่อมกับปลูกคือกันแล้วโอ้ต้นใหญ่เลยเนาะแม่เนาะ
<laughs> แม่น แม่น
โอ้มีใบกระท่อมกินน้ำครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้
ฮะ
โอ้สาคือยาวดีนะครับแม่
สาเขาทฤษฎีใหม่นำเพิ่น
อ๋อสาทฤษฎีใหม่บ่ครับ พาดกระท่อมพี่น้อง แม่สาลูกนี่เขาได้มาจังไดครับแม่
สาอันเขาทฤษฎีใหม่นำเพิ่น
เขาโครงการบ่ครับแม่
เขาโครงการนำเพิ่น
โอ้ลึกซ้ำไหนครับกว้างยาวซ้ำไหนครับนี่
ห้วยลึกว่ามัน4 เมตรอยู่บ่
ลึก4 เมตรยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้วยจังว่านี่บ่บัดนี้ลึก
ประมาณ50 เมตรได้บ่ครับนี่
ได้
ประมาณพุ่นเลยเนาะแม่เนาะ
แล้ว
50 เมตรถึง100 เมตรเลยครับพี่น้อง
แม่น
โอ้แล้วกระช่างม่วนนี่เขาเลี้ยงหยังครับแม่
เลี้ยงมาหอยจูบ
โอ้เลี้ยงหอยจูบนำบ่ครับ
แม่น
แหล่งอาหารนี่มีทุกอย่างด้วยนี่ครับแม่
พอได้กิน
<laughs> พอได้กินไปสักก้อนแม่นบ่ครับแม่
ซื้อแต่แนวอันซื้อก็กินของเจ้าของนำ
โอ้ยแม่เฮ็ดดีแฮงครับ
อยากลากให้เบิ่งหันคืออันนั้นแท้
มันสั้นบ่ครับ
สิบ่ตกน้ำบ่มแปมบ่นี่
บ่เป็นหยังครับถ้ามันอันนี้
เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนก็ได้
ครับ
แต่กี้น้ำมันอยู่หมอนก็ลากง่ายๆ
โอ้นี่ครับพี่น้อง เลี้ยงหอย
นั่นเด้ ได้อยู่
โอ้เป็นพันธุ์หยังล่ะแม่นี่
พันซื้อน้ำตลาดนั่นล่ะ
โอ้ซื้อน้ำตลาดมาปล่อยเลย
แม่น
ป้าดมันออกลูกออกเต้าคือหลายเถอะครับ
ออกแล้ว
กำลังแพร่เนาะแม่เนาะ
ซื้อมา คืนเดียวก็ออกลูกเดี๋ยวนี้ ซื้อมาคืนเดียวก็ออกลูกเลย
อ๋อ ครับพอหอยสิอยู่ประมาณ15 วันก็ออกที่หนึ่งเนาะแม่เนาะ
เม็ดดอง
แต่ละกระชังนี่เขาปล่อยหลายปานใดครับแม่
ประมาณ3 กิโล
3 กิโลโอ้หนักเลยครับทั้งลุม
แม่น หลายจ้ะ
บันเขาเลี้ยงจังไดครับคำว่าเลี้ยงนี่
เอา ข้าวเหนียวใส่ห้ำใส่หัวอาหารปลาให้มันกิน
ให้จักมือครับต่อเทือ
อาทิตย์ละ2 เทื่อ
อาทิตย์ละ2 ครั้งแม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้มีทั้งเบิดจักกระชังครับแม่
1 2 3 4 5 6กระสัง
6 กระชัง
6กระสัง
โอ้สาลูกนี่ น่าจะเก็บได้ฮอดหน้าแล้งเลยเนาะแม่เนาะ <laughs> ครับเพราะว่าน้ำนี่
ถึงอยู่ดอก
โอ้ มหาศาลเลยครับใส่ในการเกษตร แม่ครับ ตรงนี้เขาปลูกนี่เป็นหญ้าอีหยังครับแม่
หญ้าแฝก
หญ้าแฝกปลูกไปเพื่อหยังครับ
ผูกไว้กันตะลิงพัง
กันตะเลียงแล้วเทิงขึ้นไปก็เป็นตะไคร่เนาะแม่เนาะ
แม่นทั้งเทิง
ตะไคร่พันธุ์หยังครับแม่
พันบ้านเฮา
พันธุ์พื้นบ้านเฮา
พันพื้นบ้านนี่ละ
รอบสระเลยเนาะครับเนาะ
รอบสระ
ปาดเบิ่งดีครับ
เดี๋ยวเบิ่งลูกหอยแล้วมั้ง
ครับครับ โอ้เบิ่งดีครับพี่น้องเฮ็ดได้สุดยอดแน่ครับ โดยการ ช่วยเหลือทางด้านอันนี้ เกษตรนำเนาะครับเนาะ
แม่น
เอาดึงบ่ได้ก็เป็นหยัง
<laughs> มันดึงยาก
โอ้มันติดตัวผุนนะครับ
มันติดกันเออได้ซ้ำนี่แหละเด้ลูกมันอดบ่ได้เป็น
โอ้นี่ครับพี่น้อง ออกลูกออกเต่าเต็มเลยเนาะแม่เนาะ โอ้ยเบิ่งดีครับพี่น้อง เฮาเลี้ยงโดนไปได้แล้วครับแม่ม่วนนี่
เอาก็เลี้ยงได้บ่มัน4 เดือนกว่านี่บ่4 เดือน5 เดือนนี่
4 เดือนกว่า เอาอยู่น้ำตลาดที่เขามาขายนี่บ่ครับมาปล่อยเลย
สั่งในเน็ต
โอ้ทางในอินเทอร์เน็ต
สั่งในเน็ต
ครับ
ออกมามื้อนึงก็ออกลูกเลยคืนหนึ่ง คืนเดียวก็ออกลูก
นี่แม่นี่มักเลยแม่นบ่ครับ <laughs> เลี้ยงง่ายแฮงเนาะ
เลี้ยงง่ายแฮง
มีทุกอย่างเลยครับพี่น้อง
มีทุกอย่างพอได้กินนั่นละเขาบ่ได้ซื้อหลาย
ครับ
นี่มะเขือนี่
โอ้บักเขือหยังครับแม่
มะเขืออันซื้อมาจากตลาดนะมาปลูก
โอ้บักเขือเผาบักเขือภูพานบ่ครับนี่
น่าจะใส่
โอ้หน่วยใหญ่เนาะครับแม่เนาะ บ่มีโรคบ่มีแมงมาเจาะพร้อม <laughs> เอ้ามันคือดีนะครับแม่
บ่ได้ฉีดยาเด้ บ่ได้ฉีดยา
ปลูกแบบธรรมชาติเลยบ่ครับนี่
แม่น
โอ้ดินใหม่ๆนะครับพี่น้อง กำลังงามเลย ปุ่นปุ๋ยกับ ขี้งัวขี้ควายเฮา
แม่น
เนาะแม่เนาะ
แม่น
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายจักตัวครับ
เอาควายนั่นมี5 ตัว
โอ้ยเบิ่งติล่ะ ในน้ำมีปลานะครับตึกปลา
มีนามีข้าว
ในน้ำมีเขาแล้วก็ตึกแหขึ้นมานี่ครับผักนะครับ มาหนึ่งใส่ปลา
ผักแค่
<laughs> ครับ โอ้ยเห็ดดีแห้งครับพี่น้อง
ไก่กะเลี้ยง
ไก่ก็เลี้ยงคือกัน
ไก่ไข่ไข่ละบุราหมื้อนี้
<laughs> เลี้ยงจักโตครับนี่อาหาร
เลี้ยง 10 ตัว
ไว้กินในครัวเรือนนะครับ พี่น้อง
เอามาเบิ่งดูล่ะ
โอ้นี่ครับพี่น้อง ไก่ไข่ก็มีนะครับ พี่น้อง
เด็กไข่อยู่ห้างนั่น
อ๋อ โอ้นี่ครับพี่น้อง โอ้ไข่หลายหน่วยเลยตัวครับแม่นี่
<laughs> ไข่มื้อละ8-9 หน่วย
ครับเลี้ยงซ้ำนี่ก็กินบ่ทนแล้วเนาะแม่เนาะ
พอละซ้ำนี่เอาพอแต่ได้กิน
โอ้
พอบ่ได้ซื้อ
โห ดีหลายครับดีหลาย เขากินเปลืองบ่ครับแม่เลี้ยงซ้ำนี่
ก็บ่ปานใด
ก็บ่ปานใดเนาะครับเนาะ
แม่น
เขาก็หาเศษอาหารเล็กแล้วก็อาหารนำเล็กน้อยแม่นบ่ครับแม่
เลี้ยง ใบกล้วยโยนให้ตอดนำ
สุดยอดสุดยอดเลยครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นนี่ก็ บ่ทันถึงปีอยู่ <laughs> แต่ว่าเฮ็ดบ่แม่นเฮ็ดมาได้เป็นปีกว่าแล้วนะครับ พี่น้อง เฮ็ดดีแฮง ปีหน้านี่แฮงสิงามกว่านี้แล้วเนาะแม่เนาะ
<laughs> เบิ่งเหตุการณ์
โอ้ดีคักดีคักครับ บันกล้วยนี่เฮาก็ปลูกไปเรื่อยๆคือกันบ่ครับแม่
แม่นตีก็เขาก็เริ่มปลูกได้อาทิตย์กว่าๆ
อ๋อปลูกไปนำคือกัน ให้มีทุกอย่างผสมผสาน
นี่ ตัวนี้ลียุดแจตัวนี้
โอ้ดีอยู่แต่กระท่อมนี่ปลูกจักต้นละครับแม่
7 ต้น
7 ต้นปลูกให้มันมีเนาะแม่เนาะ
แม่นพอได้เข้าเก็บกิน
ครับผม
ตัวนี้กล้วยหอม
กล้วยหอมทองบ่ครับนี่
ก็มาเริ่มปลูกมาอาทิตย์หนึ่งบ่หอมบ้านเฮาหอมเขียว
อ๋อ หอมเขียวบ้านเฮา
ตัวนี้จังหอมทองนี่ มุมนี่สิหอมทอง
หอมทองหอมเขียวแล้วก็กล้วยน้ำว้าเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น
โอ้ นี่ครับพวกผักผลไม้เพิ่นก็สิปลูก น้ำหลุมนะครับกำลังลงเนาะแม่เนาะเป็นบักเขือ
กำลังลง
เฮ็ดจักคนครับแม่อยู่นี่
เอา <coughs> ยามพวกครอบครัวมาแต่เฮ็ดงานเขาก็มาซอย
อ๋อครับ
ยามปกติเขาก็ไปทำงาน
ครับครับ
ยามใดได้อยู่ก็เป็นซอยกันเบิดซุคนนั่นล่ะ
อ๋อ
ว่าแม่พ่อปานนั้นน่ะนะ
ครับผม
มีแต่พวกนั้น มาเขียบกระแซมไปนำมันนี่แหละเทื่อกล้วยเบิดอายุ
ครับ ครับผม
ตัวนี้ห้องก็เริ่มเฮ็ดใหม่นี่เพราะว่าเพิ่นห้องก็มาจกหนองให้วังได้ใดนี่
แม่ครับแล้ว สุดท้ายนะครับ อีหยังคือแรงบันดาลใจที่จะให้อีแม่นี่มาเฮ็ดแบบนี้ครับแม่
ตรงนี้บ่
ครับ
ก็เคยได้ไปอบรมอยู่โคกหนองนาอยู่อัน เครื่องในนั่นนะวังอ้อนั่น
ครับ
แต่ว่าจริงๆก็อยากเฮ็ดดนแล้วเพราะว่าปลูกข้าวมามันก็ มันบ่งาม
ครับผม
ข้าวบ่งามมันก็ข้าวบ่เป็นราคานำเนาะ
ครับ
ข้าวบ่งามก็เลยอยาก คิดว่าถ้าบ่เฮ็ดมันก็คือสิเป็นตอเฟียงไปจนตลอดชีวิตชั่วลูกชั่วหลานน่ะนะ
ครับ
ตัวนี้อย่างขี้ร้ายมันก็สิมีกกไม้ใหญ่เสริมขึ้นมาพอเราได้กินน่ะนะ
ครับผม อนาคตเราก็บ่อยากเฮ็ดแบบอิหยังซ้ำๆเดิมๆเนาะแม่เนาะ
ก็เฒ่าแล้วเนาะก็คันอยากยื้อหยังกินมันก็ได้ยื้อเนาะ
<laughs> ครับผม
<laughs> หยิบหยังกินก็ได้หยิบกินได้เนาะ
ครับ เอาแบบง่ายๆเนาะครับให้ง่ายสบายไปหนาเนาะแม่เนาะช่วงกำลังมีกำลังอยู่
ก็ <laughs> แม่น
แล้วสุดท้ายแม่มีหยังจะฝากให้สำหรับคนอยากจะเฮ็ดคือจังอีแม่เนี่ย
เฮ็ดโลดมันก็ได้ความสุขเนาะ
ครับ
อย่างขี้ไร่แม่นว่าเฮาสิปลูกมาได้น้อยๆเล็กๆเฮามากินมันก็มีความสุขของเฮาเนาะมันปลอดสาร
ครับ
เก็บจากต้นก็เย็บกินกลับโลด
ครับผม แต่ว่าถ้าคนสิเฮ็ดก็ปลูกคือจังอีแม่ก็อย่างเล็กๆน้อยๆ
แม่นค่อ็ยเฮ็ดไป
กค่อยไต่เต้ามาแม่นบ่ครับแม่
ถ้าเขาจะมีเงินเขาจะก็เวิบได้แหล้วแต่ว่าแม่บ่มีเงินเนาะ
<laughs> ก็ค่อยๆเฮ็ดมาเนาะแม่เนาะเที่ยสิได้จังซี่นี่ก็โอ้ยคักคือกันเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น แม่น
ปลูกไปเรื่อยๆ
ปลูกไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวมันก็หลายเดี๋ยวมันก็เต็มพื้นที่เอง
มันก็ค่อย
เนาะแม่เนาะ
สมองค่อยไหลไปเรื่อยดอกคันได้เฮ็ดตัวหนึ่ง
<laughs> แต่ได้เฮ็ดนี่คือว่าหยุดบ่ได้แล้วเนาะแม่เนาะว่าเนาะมักทั้งนี้แล้ว
แม่น แม่น เฮ็ด
ซุมื้อนี้มีความสุขบ่ครับแม่
หวยมีเฮือนสองหลังกับปลาถิ่มเบิดนั่นแหละมาอยู่ตูบ
โอ้ ปานนั้นบ่ครับแม่ โอ้
ก็มาอยู่ตูบนี่แหละ
สิมาอยู่แบบง่ายๆเลย
แม่น
บ่ต้องคิดหยังบ่ต้องสนนำไผเลย อยู่นี่ก็สบายใจดีแม่นบ่ครับแม่
คนว่าบ้าเบิดถีบนั่นแหละ
เอ้าบ่ครับโอ้เขาก็ว่าคือกันบ่ครับ
ถิ่มเฮือนสองหลังมาอยู่กระท่อมน้อยเป็นบ้าบ่เขาจะว่า
ครับ โอ้ครับ
แต่มันก็สงบมันมีความสุขบ่ต้องวุ่นวายกับผู้ใด
ครับผม
คือเฮาก็ได้ซื้อแต่แนวมันเฮาบ่มีนั่นนะ
ครับ
ก็ได้ซื้ออยู่แต่ว่ามันก็มีของเฮาก็ได้กินไปนำ
ครับ
ใครก็ซื้อเบิดนั่นนะ
ครับแม่นครับปีหน้าผลผลิตก็น่าจะเฮ็ดเงินเข้ามาในใส่ในสวนในครอบครัวได้อีกประมาณหนึ่งแล้วเนาะแม่เนาะ
ปีนี้ก็ได้ขาย
อนาคตครับพี่น้อง
เกือบ30เครือแล้วเด้กล้วยนั่นเข้าไปทอด
ครับผมก็เริ่มมีแบบว่าเห็นผลแล้วเนาะแม่เนาะ
เห็นผลเขาได้กินแล้ว
มีความสุขนะครับเงินอาจสิบ่ทันหลายในช่วงแรกก็เป็นความสุขนะครับทางใจนะครับพี่น้อง
มีความสุข ความ
สำหรับคลิปนี้พี่น้องครับบ่าวสลามขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจบ่าวสลามนะครับเด้อแล้วก็ขอบคุณอีแม่นะครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็น ตัวอย่างที่สุดยอดเลยครับบ่ต้องการว่าสิเสียหายเสียหน้าเฮาสามารถเฮ็ดแปรรูป แปรนะครับที่หน้าเฮานี่ เป็นได้หลายๆอย่างนะครับ โดยความสุขของเฮาเองนะครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ แม่ครับเฮามาอยู่จังสี่อยู่กระท่อมจังสี่ เดี๋ยวรายได้หลักๆหรือบ่รายได้เสริมนี่ได้มาจากหยังแหน่ครับแม่
ก็เฮ็ดสบู่เหลว
โอ้เฮ็ดผลิตภัณฑ์เป็นของเจ้าของนำบ่ครับ
แม่น
สบู่บ่ครับสบู่เหลว
เขาวิสาหกิจชุมชนนำน้องเพิ่นล่ะ สบู่น้ำผึ้ง
โอ้ยม่วนนี่ก็เฮ็ดเองเบิดเลยคือกัน
แม่นใส่น้ำผึ้งแบบหลายเลย น้ำผึ้งอยู่ห้างบ้านเฮานี่
อ๋อครับ ครับ ก็มีหยังแหน่ครับอยู่ในนี้
มีแชมพูมะกรูดผสมดอกอัญชันแบบเข้มข้น
โอ้แบบเข้มข้น
แม่นเฮ็ดเอง
เป็นสารสกัดแม่นบ่ครับ
เคี่ยวเอาน้ำมะกรูดนะ
ครับ
ปาดเอาแต่เปลือกมันนั่น
ตัวนี้ข้าวขายจังไดบัดครับแม่
<laughs> ตอนนี้มันได้ติดกายังขายให้เขาเจ้าลองน่ะ120ซื่อๆ
อ๋อยังขาย 120
แต่ว่าต่อไปนี่สิขึ้นอยู่ <laughs> เนาะเนาะน้องเนาะ
สิ <laughs> ครับ
ต่อไปก็จะขึ้นอยู่
แต่ นี่มีคนจองอยู่ตลอดอยู่บ่ครับแม่
ก็ได้ขายประจำอยู่เด้ ส่งลงระยองส่งลงชลแล้วก็มุกดาหารเทื่อละ 5-6 ขวดนั่นล่ะส่งไปนั่น
โอ้ โอ้ บ่ได้ อ๋อก็ รายได้เสริมขึ้นมาใน
แม่น
ครอบครัวเนาะครับเนาะแม่เนาะ
แม่นก็อย่างขี้ร้ายเราก็บ่ได้ซื้อใช้ก็เฮ็ดใช้เอง
โอ้ให้เฮ็ดใส่เอง
แม่น
รายจ่ายในส่วนนี้เฮาตัดออกไปเลย
ซันไลต์ก็เฮ็ดใช้เอง
เอ้าแม่นบ่ครับ
น้ำยาปรับผ้านุ่มก็เฮ็ดเอง
ห่วยบ่มีหยังต้องซื้อตัวซื้อแต่เกลืออีหลีตัวนี้ <laughs> โอ้ยคือสุดยอดนะครับอีแม่เป็นวิสาหกิจชุมชนบ่ครับแม่
<laughs> แม่นเขานำน้องเพิ่นนั่นล่ะวิสาหกิจชุมชน
ครับผม โอ้ดีหลายนะครับ
เจลล้างมือก็เฮ็ดเองนี่
ผู้ใด โอ้เจลล้างมือก็มี
แม่น
ครับ
แต่ว่าแพงกว่าเราซื้อเด้
เอ้าคือว่าจังซั่นครับแม่
เพราะว่าเราใช้แอลกอฮอล์แท้
อ๋อครับ
แต่ว่าเราซื้อนี่มันก็บ่แพงเนาะอันนี้มันซื้อมาเฮ็ดนี่แพงกว่า
ครับ
เพราะว่าถามเด็กน้อยแล้วที่มันเรียนพยาบาลมันว่า แอลกอฮอล์แท้มันเลยแพง
แสดงว่าของมันก็ต้องมีคุณภาพเนาะแม่เนาะ
แม่น
ผู้ใดอยากได้ของมีคุณภาพก็มาซื้อนำอีแม่หรืออยากอุดหนุนอีแม่นี่ก็
ไป โจมตีเขาสิมาฆ่า
เดี๋ยว
<laughs>
ผมสิเอาเบอร์โทรให้นะครับ สามารถโทรมาสั่งจองล่วงหน้าก่อนได้อยู่บ่ครับแม่
จ้า
ติดต่อมานะครับผู้ใดอยากลองเอาไปใส่นะครับ อุดหนุนกันนะครับพี่น้องโอ้ผม ลองอันนี้เบิ่งแล้วก็หอมดีแฮงครับพี่น้อง ที่สำคัญก็คือมันบ่มีสารเคมีนะครับพี่น้อง